พหัสลงสารจีของ
อ่ะเดี๋ยวผมแจ้งครับ
ทีมงานโพแก้วครับ วันนี้ ไอ้ของ ของ
จำอยู่ดิ
ข้ามผลบรรเทา3 มือเนาะ
ไอ้ของ
ความพร้อมจะเป็นโพแก้วนะครับ50เบอร์เดียวพร้อมครับ
ขอให้โชคดีครับ1 2 3ปล่อยครับ ป่าหลายหลายอยู่นี่จังว่าสิซื้อสร้างน้ำ
ไปลูกไปไปลูกไปไปลูกไป
สาเจียพี่น้องกินอยู่นี่นะ
ลากไปลูกลางไป
โลที่ละพ่อเสือ
ลากไปลูกลางไปลางไป ลางไปลูกลางไปลางไป โยกไปลูกโยกไป
ว่ามันโลธรรมดาด้วยนั่นเราขาวกับพ่อแกะเลยแม่ซุมือนี่
โยกไปลูกโยกไป
กันแล้วมาแม่นตาเบิ่งเข้าสำเร็จเลยนี่
โยกไปลูกโยกไปโยกไปลูกโยกไปโยกไปลูก วางลูกวางวางลูกวาง วางลูกวาง
ถ้าเมฆก็กันปันกันแล้วก็ขอ
เอาเบาลูกเบาตัวนี้เบา เบาลูกเบา
ลงโตก็ได้
เบาลูกเบา
เก็บบอกเก็บ เบี้ยนเบลอีกเด้
เบาลูกเบา
โอ้บ่ธรรมดาตัวนี้
เอาเบาลูกเบา
ขึ้นไปแล้ว